ความฝัน ความหวัง ดนตรี และความน่ารักสดใส นี่คือคำจำกัดความของ BANG DREAM อนิเมะดนตรีที่สั่นสะเทือนวงการมีเดียญี่ปุ่นในช่วงเวลาเกือบ 10 ปีที่ผ่านมา ไม่ว่าจะมังงะ อนิเมะ เกม ภาพยนตร์ เพลง ไปจนถึงการ์ดเกม สาวๆ BANG DREAM ก็ไปเยี่ยมเยือนวงการเหล่านี้มาหมดแล้ว สวัสดีครับ คุณอยู่กับผมทีมงาน MetalBridges Admin AK ครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึง BANG DREAM นั่นเองนะครับ หลายๆ คนอาจจะคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี ไม่ว่าจะในบทบาทของเกม ในบทบาทของอนิเมะหรือสื่อต่างๆ ที่ มีดนตรีจากสาวๆ เหล่านี้มาเกี่ยวข้องนะครับ BANG DREAM เป็นแฟรนไชส์สื่อเพลงของญี่ปุ่นที่มีบริษัท Bushiroad เป็นเจ้าของ สร้างสรรค์โดยทาคากิ คิดานิ ประธาน Bushiroad ในเดือนมกราคมปี 2015 นะครับ โดยมีเนื้อเรื่องต้นฉบับโดยโคนากามุระ โปรเจกต์นี้เนี่ยแรกเริ่มเดิมทีเป็นมังงะก่อนที่จะขยายไปยังสื่ออื่นๆ เช่นทีวีซีรีส์อนิเมะไลฟ์คอนเสิร์ต ซิงเกิลเพลงต่างๆ และเกมมือถือจับจังหวะ BANG DREAM Girl Band Party ที่สร้างสรรค์โดยทีมงาน Craft Egg พื้นฐานของแฟรนไชส์นี้มาจากวงดนตรีหญิงล้วน ซึ่งสมาชิกในวงเป็นนักพากย์ในอนิเมะ BANG DREAM ทั้งหมด และยังทำหน้าที่เป็นนักดนตรี เล่นกีตาร์ เล่นกลอง เล่นเบสด้วยตัวเองจริงๆ อีกต่างหาก และนอกจากนี้ยังมีการต่อยอดสร้างวงใหม่ๆ ด้วยแนวทางนี้อย่างต่อเนื่อง จนในปี 2021 โปรเจกต์นี้มีวงดนตรีในเครือ BANG DREAM ทั้งหมด 7 วงได้แก่ Poppin' Party Afterglow Pastel Palette Roselia Hello Happy World Race a Suiren และวงล่าสุด Morphonica และยังมี side project อย่างวงดนตรีบอยแบนด์หนุ่มหล่อสุดเท่อย่าง Agonavis และวงดนตรีสาวอย่าง MyGo ในปีที่ผ่านมาอีกด้วย โดยในแต่ละวงก็จะมีเนื้อหาการเล่าเรื่องของแต่ละวงที่ต่างกันออกไป ซึ่งถ้าให้เราเล่าแต่ละวงอย่างลงลึกจริงจังเนี่ย คลิปนี้มันก็จะยาวเกินจนคุณอยากจะปิดหนีเลยก็ได้ <laughs> เพราะเขาปูเรื่องราวมาตั้งแต่ปี 2015 มีการปรับตัวละครปรับลักษณะนิสัยบางตัว เรียกว่าผ่านอะไรมาเยอะจนออกมาเป็นอย่างทุกวันนี้ แต่ถ้าอยากรวบรัดตัดความเน้น feeling ของดนตรี แนะนำลองหาอนิเมะที่ชื่อว่า BANG DREAM Film Life มานั่งดูก็ได้ ออกมา 2 ภาคแล้วมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ โดย BANG DREAM Film Life เนี่ยฉายครั้งแรกในโรงที่ญี่ปุ่นเมื่อวันที่ 4 กันยายนปี 2019 ทำรายได้ตลอดการฉายมากถึง 300 ล้านเยน เรียกว่าเป็นปรากฏการณ์เลยก็ว่าได้นะครับผม และถือเป็นภาพยนตร์แอนิเมชันเรื่องแรกที่จะพาคุณเข้าสู่โลกของแฟรนไชส์ BANG DREAM แบบกว้างๆก่อน เพราะเราจะได้เห็นภาพรวมของแอนิเมชันบทเพลงตัวละครต่างๆ แบบคร่าวๆ ก่อนจะไปตามหารับชมจากสื่ออื่นแยกย่อยตามความชอบ เพราะในหลังโรงเรื่องนี้เหมือนเป็นงานเทศกาลดนตรีใหญ่ๆ งานหนึ่งที่มีสาวๆ BANG DREAM จากหลายๆวง มาร่วมแสดงสดให้ได้รับชมกัน ซึ่งแต่ละวงเนี่ยก็จะมีสไตล์การทำเพลงที่ต่างกันออกไปตามคาแรคเตอร์ธีมสีของแต่ละวงด้วย นะครับ ก็ลองไปหาดูหาทำหาฟังกันได้ และแน่นอนว่า BANG DREAM คือหนึ่งในผลงานของ Bushiroad ดังนั้นก็ต้องมีการ์ดเกมออกมาด้วย และนี่คือ Cardfight Vanguard V Title Booster 01 หรือ VTB01 BANG DREAM ในเวอร์ชันภาษาไทย ที่ทาง Kiss and Kiss ได้ลิขสิทธิ์ในการผลิตออกมาให้เหล่า fighter ชาวไทยได้สัมผัสกับความน่ารัก และงานพิมพ์การ์ดที่สวยงามเล่นแสงกับการ์ดฟอยล์และความสามารถที่ดุดันไม่เกรงใจใครอีกด้วย ในการ์ดชุด VTB01 Anime BANG Dream Film Light การ์ดจากอนิเมะหนังโรงของสาว BANG Dream เนี่ยสามารถนำไปเล่นร่วมกับ clan แอนิเมชันที่ออกมาก่อนหน้านี้อย่างยอดนักสืบจิ๋วโคนันได้ด้วยนะฮะเพิ่มความเก่งเพิ่มความโกงเพิ่มความเกรียนกันได้เลย โดยในการ์ดชุดนี้จะมีแนวทางการเล่นแยกได้อีก 5 สายตามชื่อวงได้แก่สาย Poppin' Party สาย Afterglow Pastel Palette สาย Roselia สาย Hello Happy World แต่ในชุดนี้จะไม่มี Les Azurilen เนื่องจากติดลิขสิทธิ์ แต่ถ้าในอนาคตทาง Kiss and Kiss สามารถขอลิขสิทธิ์มาได้สำเร็จ ก็จะนำมาทำเป็น PR card ในภายหลังนะครับ ในชุด 1 กล่องจะมี Quick Shield การ์ดใบใหม่ คนเริ่มหลังได้ถือการ์ดฟอยล์สวยงามวิบวับจับตา และก็ยังมี Gift Force 1 เพิ่มพลัง 10,000 ในช่องที่ถูกวางนะครับ 2 ใบ Gift Force 2 ช่องที่ถูกวางจะเพิ่ม Critical บวก 1 ให้มาอีก 2 ใบ เรียกว่าเป็นของแถมที่แฟนๆ BANG Dream น่าจะชื่นชอบนะครับ เพราะออกแบบมาสวยมากการ์ดฟอยล์วิบวับวิบวับเนี่ย ลูกเล่นเฉพาะตัวของ BANG Dream คือการวางออเดอร์เพลง ซึ่งทำให้เลือกใช้งานความสามารถได้อย่างหลากหลาย แล้วแต่ว่าจะนำออเดอร์เพลงใบไหนออกมาวางนะครับ ก็อารมณ์เหมือนออเดอร์การ์ดใน format Overdress แต่จะเป็นการนำมาวางในช่องหลัง Vanguard แทนนะครับ เป็นออเดอร์เป็นคล้ายๆกับการ์ดเวทมนต์ โดยการ์ดแต่ละสายแต่ละวงก็จะมีแนวทางการเล่นที่ต่างกันออกไป ดังนี้ สาย Poppin' Party เป็นสายที่สามารถแสดงกองการ์ด 5 ใบบนสุด และจะบวก power ให้เพื่อนทั้งสนามใบละ 5,000 ตามจำนวนการ์ด Critical ที่แสดงได้ และยังวาง Critical ไว้ใบบนสุดของกองได้อีกด้วย เรียกว่าเรียง top นะครับ เปิดมาเจอคริแน่นอนนะครับ การันตีคริว่างั้นเลย แรงๆนะครับ ต่อมาสาย Pastel Palette มีความสามารถในการเพิ่มพลัง และยังสามารถทำให้ช่อง rear guard กลายเป็นช่อง Vanguard และทำให้ rear guard ใบนั้นทำการ drive check ได้ด้วย เรียกว่านี่มัน Royal Paladin สายแกนสล็อตชัดๆ ต่อมาสาย Afterglow จะเป็นสายที่ให้คุณสามารถปั๊ม Imaginary Gift Force ได้ถึง 2 ใบ และตัวเพลงเกรด2ยังสามารถ stand rear guard ได้ด้วยนะครับโอ้ถือว่าเจ๋งมากนะครับ ปั๊ม Force 2 ใบตีแรงๆแน่นอน และยังทำให้ stand rear guard ที่เป็นเพื่อนได้อีกด้วย โอ้โห ครบเครื่องอย่างนี้ น่าเล่นแน่นอน ต่อมาสายโลเซเลีย จะเป็นสายที่ทำให้ Vanguard ของคุณ stand และโจมตีได้ถึง 2 ครั้ง โอ้ นี่มัน Dragonic Overlord ชัดๆนะฮะและยังมีความสามารถในการยิงคู่แข่งและจั่วตามเกรดที่ถูกยิงได้อีกด้วย โอ้โห ยิงคู่แข่งและเติมมือให้ตัวเองเนี่ยจัดว่าโกงอีกหนึ่งสายแน่นอน สายสุดท้ายสาย Hello Happy World มีความสามารถในการปั๊มพลังให้เพื่อนเมื่อลงสนามได้ และยังสามารถ call การ์ดจากบนมือเพื่อเพิ่มรอบโจมตีใน Battle Phase ได้ด้วย แฮบอร์ดเร่งรอบ ตีแรง Hello Happy World อย่าดูถูกความน่ารักของพวกเธอ นี่คือทั้งหมดของเรื่องราว BANG Dream ที่ถูกนำมาเป็นการ์ดเกมให้ได้เอามาเล่นกัน เพื่อนๆ สามารถหาซื้อ Cardfight Vanguard VTB01 BANG Dream ภาษาไทย ได้ตามร้านการ์ดใกล้บ้านท่านในกล่อง 900 บาท แนะนำว่าให้ซื้อ 4 กล่องเพื่อทำ complete ทั้ง 5 วง หรือถ้าอยากเล่นแค่วงเดียว เปิดวงแชร์กับเพื่อน 4 กล่อง หรือจะซื้อแบบแยกสายที่บรรดาร้านการ์ดจัดโปรโมชั่นก็ทำได้เช่นกัน สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ เล่นเกม เล่นการ์ด ดูอนิเมะให้สนุก สวัสดีครับ Stand up the Vanguard.